สวัสดีค่ะนี่เราไม่ได้เจอเพื่อนนานแค่ไหนแล้วอะก็นานอยู่นะเป็นปีเลยอ่ะไอเว้ยโนี้คิดถึงจังเว้ยมาก่อนเลยดิเร้วเเวลาปาร์ตี้ลว แต่ไอเก่งเพื่อนของเรามาทำไมพวกมึงยังทำเหมือนไม่มีเีฮอะไรเกิดขึ้นอยู่ได้วะแต่เพื่อนเราตายทั้งคนพวกมันเป็นเฮอะไรกันหมดเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมออใะอีกอย่างพวกเราไม่ใช่เป็นคนที่ฆ่าไอเก่งสะดที่สาเราไม่ใช่ฆาตกรนี่เล่นตลกอะไรกันเนี่ย คุณจองมาหรือเปล่าครับมึงรู้ปะว่ามึงโชคดีขนาดไหนที่มีอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น เพื่อนแม่งควรอยู่ด้วยกันในวันที่แม่งลำบากแบบนี้ทำไมแต่กูว่ากูคิดผิดไม่มีอะไรหรอกมึงแค่ผ่านวันอยู่นี้ไปก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว